อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ละคุณผู้ฟังเอ๋ย มาสิจักเอาเรื่องวัดผู้ทอกนั่นหนองคาย อยู่อำเภอศรีวิไลดอกแก้วไก่ข้าวยืน ของอาจารย์จวนเจ้าขุนเศรษโถผู้ลือสา ท่านอยู่สายวัดป่าศิษย์ของหลวงปู่มั่นแต่เข้ากี่นั่นเก่านาน ปู่จวนเกิดอยู่บ้านซื้อบ้านเล่ามันแก้ว ตำบลดงบักยางเฮานั่นแต่ปางดอกเข้ากี่ ตกมาในสมัยนี้เจริญดีอำนาจเก่า10ก็ข้อมือเกิดเจ้าแต่เข้ากี่ดอกเก่านาน พอสอเกิดนั่นละท่านคือ2463แห่ม10เด้อวันเสาร์แต่เก่าการนั่นกี่ ปีนั้นพ่อจำได้ปีลิงดอกปีวอกนางแวคือแม่ทานบิดานั้นซื้อวลา ท่านอายุ15ได้มีพระมาปรากฏ ทุดงเดินงามงดได้พักเศร้านั้นแค่บาน ไปประนมมือท่านนั่นขอพรดอกน้ำทาน กรรมฐานมอบให้หนังสือได้ดอกอ่านดู อาจารย์จวนกะจังหูหนังสือพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาข้าโมนั่นผู้เขียนดอกเอาไว้ ซื้อว่าหนังสือไต สันอาคมเล่าได้อาจารย์สิงห์จวนได้อ่าน จึงมีความสาสารทางด้านลดพระธรรม เรียนหนังสือต่อซ้ำได้จบวางป.6 เข้าทำงานทางหลวง4 ปีขั้นตามเป่า ได้หนังสือน้ำเจ้าอาจารย์เสาผู้พ้นผ่าน ละจาตุลาหลักฐานก็เห็นหูคู่สู่แนว พ่อ20ได้แล้วคือตัวเลขเงินอายุ เงินเก็บหอมออมมากก็มากมายพ่อได้ เลยเบ้ามาใส่ทำงานนั้นแจกจ่าย สร้างกฐินทอดไว้ถวายเทนั่นผู้เดียว สองท่านนั้นก็ได้ไปบวชดอกเป็นพระ อาจารย์อุปชาบุบวชให้อาจารย์เจ้า เรียนนักธรรมก็จนเขานักธรรมทีนั้นสอบผ่าน ละมาศึกษาต่ออีกซ้ำสมัยนั้นอยู่บ่นาน มาเป็นข้าละว่าท่านได้เป็นพระธรรมยุทธ เลยขออุปสมบทดอกอยู่เนาน้ำทาน วัดป่าสำลานนั้นคือสำลานยะนิเวศอยู่เขตอำนาจนั่นเนอแถวใกล้แม่นบ่ไกล อุปชาบวชให้พระครูทานวิสุทธิ ดูสิเทวิโลบวชตอนสิเดินดาว ละพรรษาสามอยู่น้ำทานจำพรรษาอีกแล้วเอ่ย บ้านนาจิกดอนเมยฝันเห็นหลวงปู่มั่นเดินดันดอกผ่านมา ในความฝันนั้นนาเพิ่นให้ขี่ดอกบนหลัง ลดหอเมื่อเวหาจังคอยลงดอกมาไต ความฝันยังจำได้บอกเคยไหลขลา ปย หลวงปู่จวนเป็นพระน้อยน้ำเจ้าอยู่บ่เศร้า ปี2489ได้ตามทานเจ้าคุณมหา ทานเจ้าคุณอริยะซื้อคุณาดอจานทาน ไปทั้งอาจารย์มันเมืองสกลอยู่ไว้ ถึงน้องตือนาในอาจารย์มันทานอยู่หันดอกจนแน่นดอกแก่นสาร แต่เมื่อนั้นละพวกท่านได้ฝึกมันดอกธรรมะ กรรมฐานเต็มโต ดอกอยู่น้ำพระคุณเจ้า ไปสู่หัวไหลแห่งเงาทุดวงเดินนั้นไปดู ละหอดอินเดียเมืองพม่าจังเขานั่นสู่แล้ว พรรษาบวชแก่เก้าได้กับเต้าแดนอีสานเด้ นอ ได้มาปลุกแปลงวัดดอกอยู่ผู้นอกเขาทาน ชื่อว่าวัดเจติคีรีวิหารนั้นอาจารย์จวนได้มา โก วัดผู้ทอกนั่นนอพอ จนมาหอดสุมือนี่งามเหลือล้นอารามตา ปีสุดท้ายนั่นละนาท่านได้ละสังขาร เครื่องบินตกอยู่ข้องหลวงนั่นวางเมืองปฐมบี27คือวันที่เมษายนนั้นพูนทาน ละปี2523ลืมแล้วบ่พวกหมูทานอาจารย์เจ้าลวงนิพพาน อาจารย์วันพำพมทั้งพองอาจารย์สุพัฒน์ ทั้งอาจารย์สิงห์ทองพองอาจารย์บุญมาพม อาจารย์จวนก็ไปพร้อมไปนำกัน นั้นหลายทาน โอ้ยเด่นโอ59อายุทานไปนั่นก็บ่หลาย32เด้อน้องอ้ายนั่นอายุดอกพันษา อาจารย์จวนไล่ล่าดอกโลกกรรมฐานจอย เหลือแต่คอยสลักไว้ทางความที่ป้อมหูไทย ให้ขยมญาติพี่น้อง ได้ย่อยอง อยู่บ่เศร้า สะทาง โอ้ ย